มาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อน
ครับ
เออ ก็อันนี้เป็นเรื่องของเสริมทัพใช่ไหม
<coughs> ใช่ก็บอร์ดก็คงเห็นแล้วครับว่า
อืม ไม่ไหวแล้ว
ดูทรงแล้วหนึ่งคือไม่ไหวสองคือถ้าเป๊ปจบไม่สวยเนี่ยมันก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ
อืม ใช่ค่ะ
ปีไหนก็ได้ที่เขาต้องลงจากตำแหน่งให้มันแบบดีที่สุด เพราะว่าเขายิ่งใหญ่มากๆกับแมนซิตี้นะครับการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดเนี่ยโหมัน
อืม
มันอีกกี่ปีครับกว่าผมให้เกินหนึ่งทศวรรษเลยสิบปีเนี่ยจะมีใครทำได้
ใช่
โอ้ยสิบปีน้อยไปด้วยซ้ำเพราะว่ามันต้องสี่ปีติด ให้ยี่สิบปีเลยถูกป่ะในการคว้าสี่ฤดูกาลซ้อนเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถ้า ไม่ต่อสัญญาเป๊ปไปเนี่ยโอ้โหเป็นปี สุดท้ายที่ไม่ได้ trophy นี่มัน
มันแย่เนาะ
น่าเจ็บปวดมาก
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดว่าทางซิตี้เองก็จะให้นะคะเสริมทัพในหลังจากที่เจอปัญหานักเตะบาดเจ็บเนี่ยหลายราย เป้าหมายอันดับหนึ่งที่เป๊ปน่าจะซื้อนะก็คือเป็นกองกลางนะคะเพราะว่าโรดรี้เองก็เจ็บพักยาวแล้วอีกตำแหน่งน่าจะเป็นศูนย์หน้าที่เป๊ปก็ไม่มีตัวแทนแทนอัลวาเรสที่ย้ายไปแอตเลติโกมาดริด
อืม ฮาแลนด์ อ๋ออาวาเลสอ่า
นะคะฮาแลนด์ก็อาจจะต้องรับบทหนักเกินไปแล้วฮาแลนด์เนี่ยไปใช้งานเขาเยอะๆนะ
อืม
ถ้าเกิดเจ็บมาบางทียาวเหมือนกันนะก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ยาว
อ่ะแล้วก็ยังอยู่ในเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะอันนี้เป็นแมนซิตี้เนี่ยถูกศาลตัดสินว่าต้องจ่ายค่าเหนื่อยย้อนหลังส่วนหนึ่งให้กับเบนจามินเมนดี้จำได้ไหมยังจำได้ไหมเคสนี้ ที่ตอนนั้นเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของล่วงละเมิดทางเพศ แล้ว
เสียอนาคตไปเลยนะ
เอ่อ ตอนใช่ตอนนั้นเขาติดคุกเลยนะ
ใช่แล้วสุดท้ายตัดสินว่าบริสุทธิ์
แล้ว ใช่สุดท้ายตัดสินว่าไม่มีความผิดนะคะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เคยจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะเลยในช่วงที่โดนตั้งข้อหาในข่มขืนแล้วก็คุกคามทางเพศตั้งแต่เดือนกันยายนปี
เอา อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม
น่าสงสารเหมือนกันนะอย่างนี้
ก็คือรวมรวมแล้ว ยี่สิบสอง เดือนค่าเหนื่อยก่อนหักภาษีอยู่แถวๆที่ สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะคะซึ่งภายหลังจากที่แมนดี้เนี่ยถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดก็เลยเรียกร้องต่อศาลทันทีเลยว่านี่เป็นการถูกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม
โห อืม
อืมโดยศาล
อนาคตฉันไปไหนเนี่ย
ใช่ อูแต่หนักเนาะแล้วคือหลังจากนั้นมันเหมือนต่อให้ตัดสินว่าไม่มีความผิดแต่คนมันไม่จำไง
จริง อืม ใช่ฮะ
คนจำแต่เรื่องว่าอ๋อเบนจามินเมนดี้เคยมีที่ไงที่ไปคุกคามไปล่วงละเมิดทางเพศเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ติดคุกด้วยนี่แต่คือโหไอตอนที่เป็นข่าวว่าไม่ผิดเนี่ย
เงียบคิบ
มันมันน้อยมากอะนะคะแล้วก็ศาลเนี่ยตัดสินว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายค่าเหนื่อยให้แมนดี้เพียงแค่ช่วงที่โดนตำรวจควบคุมตัวอยู่เท่านั้นก็คือ ห้า เดือนในช่วงที่เหลือเนี่ยซิตี้ต้องจ่ายให้นะคะโดยแมนซิตี้กับสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ ต้องหาทางแบ่งการจ่ายเงินให้แมนดี้เองหรือถ้าหาข้อตกลงได้หรือไม่ได้ก็ต้องตัดสินผ่านการพิจารณาคดีก็คือขึ้นศาลในอนาคตนั่นแหละเพราะหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แมนดี้โดนพักงานเนี่ยมันมาจากกฎของ
ครับ
เอฟ เอ ไม่ใช่การตัดสินใจจากแมนดี้เพียงเอ่อจากแมนซิตี้เพียงอย่างเดียว
แมนซิตี้ฝ่ายเดียวอืม
อืมมันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะยังไงต่อ โอ้โห
อืม เคสอย่างนี้เนาะ
อืม
รีบเหมารวมไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
ก็เดี๋ยวนี้ถึงบอกเวลามันมีข่าวอะไรที่เป็นแบบข่าวลือคนนั้นไปทำอะไรอันนี้ถ้าไม่ได้มีหลักฐานแบบหรือแม้กระทั่งมีหลักฐานนะป๊อปหลักฐานที่เป็นแบบ
ครับ
บางทีหลักฐานเรายังต้องดูหลายๆหลักฐานเลยนะถูกไหม
ใช่ ถูก